เอ้ยทำไมไม่เจอ seek อะ แปลกๆแล้วแฮะ ที่บอกเจอ seek เลยห้อง 50อะ
เจอ
เออโคตรปัดโคตร รู้สึกแปลกๆแล้วเจอ seek เนี่ย เออแบบไม่ต้องผ่านคน seek เลยอะ เออง่ายเกินอะ แปลกๆอะ ไม่เจอ seek สงสัยเราโชคดีแล้วโอม คือระดับ lucky อะ
เสียงโคตรแรง เปิดหูฟัง
เปิดแสง
เสียงวิ่งโคตรดัง
ไฟอยู่โคตร เจอโค้ดเฉยเลย มาไหม เออ มีสี่เหลี่ยม ขาดอีกแค่ประมาณหลายอันเลย ประมาณอีกสามอันนะ อย่าเดินอย่า โอ้ยขอร้อง ก้ม ขอร้องก้ม
ไม่มาทางนี้
ไปเร็วขึ้นด้านบน
รอฉันด้วยเลย
เออรออยู่ เฮ้ยเยี่ยมไปเลยนายคนอะ เยี่ยมไปเลยเรารักนาย นายเป็นเพื่อนที่ best friend เพื่อนที่ดีที่สุดอะ เออ รหัสคือ5ยังไม่เจอ5อะไรก็ไม่รู้53เราประมูลได้แค่นี้เพราะว่ายังขาดอีกเยอะเลย Seeker มา Seeker มาโอมช่วยด้วย โอเคประเมินได้แล้ว563ขาดอีกเยอะเลย ประมาณ2อันโอม สู้ๆ อะไรโอมตายเหรอ
นี่ดูมันก็เดินมาหา ฉันไม่ได้ดูเลยนะ
เออ แปลกๆแหละ เดี๋ยวนายดูนะเรา นายดูเรานะ
แปลกๆแล้วเนาะ แปลกไหม นายคิดว่าแปลกไหม มันแปลกๆมาก อยู่ๆมันก็เดินมาหาเฉยเลย
สงสัยได้หยิบหนังสืออะ
ไม่ได้ดู มันแปลกๆมาก
น้ำไม่ขึ้นด้านบนอะ
แปลกเนาะ
แปลกที่ จริงใช้ว่าอะไรนะ What the fuck
ไม่ได้ดูเลยนะ
โอมนายมีชีวิตเพิ่มอีกไหม
ไม่มี
เออ คุณผู้ชมผมไม่เจอ seek เลย
นายลงคลิปเหรอ
เออ